สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ อันนี้ก็ม่วนแล้วเดี๋ยวพี่น้องย่างเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับหมอลำม่วนแล้วพี่น้องฟ้าวมาเด้อ แสดงที่แยกเขาตาโลนะครับ นี่คือหาทางไปยากแท้เนาะบัดนี้ <coughs> เอ้ยแฟชั่นสาวที่แต่พวกคักๆมันพากันไปเล่นน้ำมันน่ะ แต่งไปอันแต่งหน้าอิหยังเกาะแป้งบ่เข้าหน้าซะเนาะ
ด่าอาจารย์นี่ ไปเครียดปล่อยไปเลยเขาแค่พูดเล่นเฉยๆเลย
อะไรอ่ะ
ฮะ บ่จักน้องเพิ่นเป็นหยัง ก็เลยมาเบิ่งสวัสดีครับ อะไรแม่
ห้องแหลมมันร้ายนะ
กินข้าวหรือยัง
เอาเอาเอามันไปขัดในอยเด้อเดี๋ยวมันเขียวไปได้ดิ ร่องพื้นกินมันไปแล้วเด้อ
เออ
กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
นี่หยังเขียวคือแดงเนี่ยกินหยังมา ถ้ารีบเป็นท่าเขาหอดปากคุณตีคือจังใด
ยังกินชาไทยกิน
กินหวานบ่ช่วงนี้
กินหวาน
อ๋อช่วงนี้เติมหวานแล้วเนาะ
เนกนาก่อน
ย่างเลาะก่อน จะไปใส่บัดนี้
เฮ็ดหยัง ว่าเห็นบ่
มาแล้วเหรอรถตู้สาว วันนี้เป็นหน้าที่พี่มีนเหรอ แม่กินข้าวไป
เพิ่งมาถึงค่ะลูก
เพิ่งมาถึงค่ะลูก
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
บ่หิวบ่แม่บ่ทันหิวบ่
อ่ะ
บ่ทันหิวบ่
จังไหนเราก็เราก็จังไหนเราสิอาบน้ำอาบน้ำไม่ร้อนบ่นี่
หิวอยู่ อาบน้ำมาแล้ว
อาบแล้วตัว
อาบจังไหนเราก็สิไป
สวยแล้วแม่
จังไหนเราก็สิไปจ็อกกิ้งแบบนี้จ็อกกิ้งเดินถ่ายคลิป
เจ้าสิกินหยังล่ะ อยากอยู่ดิ
อยากจะได้จะสิกินหยัง
มีค่ะมื้อนี้เมนูหลักของเมืองชลบุรีคือแมงทอดค่ะ
แม่งทอดก็กินบ่ได้ดอก
เต็มอยู่มันไป หลายร้านค่ะ
เอฟซีเพิ่นก็เอาอั่นมาฮอดเพิ่นก็เอาปลาเผามาให้
อืมไหนดิแนวแซ่บตัวนั้นแม่
กินแต่ปลาเผาไปไหนก็เอาแต่ปลาเผามาฝาก
ปลาเผามาให้
กินปลาไงอยู่ครัวก็กินไก่
อืม
เออ
อยากกินต้มไก่ก็ไปครัว
ไก่ก็เลยกินไปกินมาก็เลย
ทอดหมูค่ะเนื้อหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียวสั่นนี่เนาะ
ก็เลยจะบินเนาะ ไก่ก็ได้
<laughs>
เอาไปไหนมาได้ดิ ก็ต้องพักไว้ก่อนเรื่องไก่
เออพาไกลก่อนแม่เดี๋ยวจะเป็นน้องเกา <chuckles>
โอ้ไหวได้แล้ว
ได้เก้าได้สิบ
เมื่อยแล้ว ทั้งปวดทั้งปวด
หารางวัลบ่ค่ะ
แม่
เอาอยู่บ่แม่เอาตัวใด
ไหนล่ะเธอได้ตัวไหนล่ะ
แม่รถตู้พามาได้ส้มก็มือเลขออกตลอดเลยคุณสุภาพ
มีเหล็กเด็ดแม่สุภาพบ่งวดนี้
เลขเด็ดแม่สุภาพ
แม่แม่
บ่มีดอก
ถ่ายรูปอยู่เล่นแม่ครับแม่ข้าหน้าดำดำคุณแม่หน้าขาวขาว ถ่ายอยู่
<coughs> ไหนเต้นอัน ไอ้ต้าอุงอิงอยู่ไหนวันนี้อ๋อป๊าด น้องสาลาอยู่นี่บ่ อันนี้เป็นน้องอุงอิงนะครับ อยู่หลังหานคือเก่านั่นแหละพี่น้องมุมเก่าหลังรถตู้ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศหน้าเวทีนะครับ ได้ข่าวว่ามันมีห้องน้ำอยู่ไกลแห้งแต่ว่าเราก็มีพื้นที่สำรอง ร้อยไร่นะครับสำรวจพื้นที่ร้อยไร่ไว้ก่อน ดี เฮ้ย ก็สิบ่ร้อยไร่อยู่บ่พี่ เพราะห้องน้ำอยู่หน้างานแล้วเนี้ยเอกถามพี่หอมว่าพี่หอมห้องน้ำอยู่ไหนพี่หอมว่า ห้องน้ำอยู่หน้างานมีสามห้องห้องเล็กๆตายบัดนี้ใช้สิเพื่อคนมางานใช้สิทางหลังไปอีกโอ้โหแค่หน้างานก็น่าสิหลายแล้วคือสิบ่พอกันเข้าดอกหมอลำก็สิได้ร้อยไร่นี่ล่ะพี่น้อง นี่ สถานที่กว้างขวางกันเลยทีเดียวนะครับ เวทีเราก็เรียบร้อยแล้วท่าแต่พี่น้องมา ผู้ใดบ่ได้กินข้าวก็มาเด้อฟ้าวมามากินหน้างานเอานะครับร้านขายของข้างหน้าเยอะเลย อันนี้มีไลฟ์สดนะครับผู้ใดบ่ได้ซื้อบัตรเข้ากลุ่มก็ซื้อบัตรเข้ากลุ่มเพื่อไปดูไลฟ์สดไลฟ์คมชัดแบบ เอช ดี นะครับแต่ผู้ใดมาหน้าร้านก็พ้อกันหน้าร้านเด้อพี่น้องเด้อ เหนื่อยเลยเหรอ มันเหนื่อยเลยเหรอ
ยังไม่อาบอ่ะยังไม่อาบน้ำเลย
ยังไม่อะไร เดี๋ยวสวยแล้วจะมาใหม่นะ อะไรนะ <coughs> วันนั้นมีอย่างหลายพี่น้องเพราะว่าหลายๆคนก็ยังไม่มานะครับ ก็เลยเดี๋ยวพายางเบิ่งบรรยากาศซื่อๆนี่ล่ะ เหมย เหมย เอ้ามันทันมาจะเห็นมันยางเขามาแล้วมันไปใส่ อีเหมยเดี๋ยว
ไม่ไปถ่ายคลิป
ไปถ่ายคลิปอยู่ไหน
น้องยิงมาไม่ใช่เหรอ
อยู่ไส
ไม่รู้
มาแล้วเหรอ
นางว่านางสิไปรัดอยู่
เพิ่นเล่นอิหยังกันน้อ เพิ่นเซอร์ไพรส์มาลัยกันพี่น้อง ว่างหั้น สวัสดีครับ งั้นคลิปนี้ลำลาไปก่อนครับ